ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเกมนี้มันมาแรงจริงๆนะก็คือเกม 99 คืนในป่ายังไงล่ะเอาล่ะสำหรับน้องๆก็เล่นมาสักพักหนึ่งนั้นน่าจะมีอัปเดตอีก 9 ชั่วโมงอ่ะ เรามาดูดิว่าคลาสแต่ละคลาสเรามีอะไรบ้างนี่อันนี้คือเป็นคลาสมาใหม่เยอะมากเลยนะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้ในคลาส camper แล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นคลาสที่ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วแหละนะแล้วก็ไม่เต็มด้วยเดี๋ยวเรามาสโลกันดีว่า99 คืนของเราเนี่ยเราเล่นคนเดียวเราจะผ่านไปได้ไกลขนาดไหนนะทุกคนนะ เอาตัวรอด 99 คืน ก่อนค้นหาเด็กๆไม่ฉันไม่ค้นหาอะไรทั้งสิ้นแหละแล้วทุกคนเรามาอยู่ในเกมมาที่เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องรีบตัดไม้ให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะว่าเราจะมีกองไฟด้วยไม่ต้องอธิบายหรอกน้องๆเคยเล่นอยู่ นั่นแหละรีบตัดเลยเรามีเท่าไหร่รีบตัดเพราะว่าคืนแรกอ่ะมันเป็นคืนที่เจ้ากวางมันไม่ค่อยโหดไงถ้าเราไปตัดแบบ2 คืน 3 คืนมาโอ้โหบอกเลยว่าเละเทะแล้วทุกคนแล้วก็จะตัดประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็รีบเอาของใส่ในนี้เลยนี่ก็ต้องขอเปลี่ยนมุมมอง หน่อยนะเพราะว่านี่พอเราเสร็จปุ๊บใช่ไหมเรารีบเอาไปใส่แคมไฟ ใส่แคมไฟก่อนอันดับแรกเฮ้ยแต่อันนี้อย่าทิ้งนะอันนี้ปลูกไว้เลยเนี่ยอย่าทิ้งนะเด็ดขาดเลย นี่แล้วเราก็จะได้แคมป์ไฟต่อมานะครับผมนะเราก็ทำการเอาพวกของเนี่ยไปใส่โต๊ะ craft ก่อนแล้วอย่าเพิ่งเอาไปใส่แคมป์ไฟนะเพราะว่าแคมป์ไฟอ่ะมันสามารถหาพวกถ่านหรือว่าพวกเชื้อเพลิงอะไรต่างๆนานาได้หมดอ่ะแล้วก็เอามาตรงเนี้ยแล้วก็มาปลูกตรงนี้ใกล้ๆบ่อน้ำเนี่ย ปลูกไปเลย แล้วก็อันนี้เราจะมาทำ นี่แผนที่ก่อนถ้าเกิดว่าใครทำตามสูตรนี้บอกเลยว่ารอด 100% ครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ตุยเย่แน่นอนทำไมเหมาะมันวางยากแท้ ลำวานแล้ววางแล้วแล้วก็ทำการ นี่อันนี้คืนแรกไม่เป็นไรช่างมันคือต่อไปเนี่ยเราต้องรีบ craft โต๊ะ craft อันนี้ให้ดีเร็วที่สุดนะทุกคนเราต้องรีบอัปเกรดโต๊ะ craft เพราะว่า วันนี้เราไม่ต้องกลัวเราเดินไปเลย มันแค่มาขู่เฉยๆอันนี้นี่เห็นไหมพวกถ่านหินพวกเนี้ยแล้วก็เก็บไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยล่ะประมาณนี้นะแล้วก็เอาไปที่แคมป์ได้เลยครับแล้วก็ทำการอัปเกรดโต๊ะ craft อันนี้ให้เป็นเลเวล2นี่เราจะได้พวกนี้มาเนี่ยเห็นไหมเราจะได้พวกนี้มาแล้วเราก็ไล่ทำเลยนะครับผมนะถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็ดูตอนนี้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย นะแล้วก็ map ใหญ่ขึ้นเนี่ยนะอ๋อ easy easy ถ้าเราได้ไอ้ติงกระต่ายมาแล้วแล้วก็ทำการอันนั้นเลยนะทุกคนเอาไปแลกกับพ่อค้า ไม่ใช่พ่อค้า เอ้ย เนี่ยได้มาละ แล้วก็รีบไปทำแลกตีนกระต่ายเลยนะครับแล้วก็เอากระสอบก่อนเลยกระสอบมันบรรจุของได้เยอะกว่านะครับทุกคนแล้วก็กินไปเลยแล้วทุกคนแล้วก็ทำการไปฟาร์มเหล็กนะอันนี้เรามีช่อง15อันแล้วเราก็ต้องไปฟาร์มเหล็กแต่ว่าช่วงแรกๆมันน่าจะไม่ยากขนาดนั้นนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบมีปัญหากับไอ้เรื่องที่คนป่ามันมาบุกเราใช่ไหมเราก็แค่ craft ที่ตีฟรีนะเราเรียกที่ตีฟรีก็คือมันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยแต่ว่าพวกวันสูงๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันกระโดดขึ้นได้นะแต่ก็ต้องอัปเกรดด้วยนะแล้วทุกคนตอนนี้ก็ได้ของมาเต็มกระเป๋าแล้วครับผมนะเรามาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง อ๋อดูนี่พวกนี้เชื้อเพลิงอย่างดีเลยดูนะครับทุกคนนะอันนี้คือเป็นขีดนี้แล้วก็ทำการโอ้โห เห็นไหม ไม่ ซาบูซาบูเฮ เขาลบแด่พระผู้เป็นเจ้า โอ้โหลัทธิงมงาย บูชากวางอย่างนั้นเลย นี่แล้วเราก็เอาพวกเศษเหล็กนี้มาใส่นี้เพื่ออะไรเหรอถ้าเราได้15อันแล้วใช่ไหมนี่แนะนำอันตัวนี้เลยชั้นวางของมาเซียน1 2 3 4แล้วทุกคนแล้วก็มาวางชั้นนี้นะครับเพื่อเอาไว้ตีฟรีนะนี่เรามาวางตรงนี้นี่คือเป็นทริคเล็กๆนะสามารถไปทำตามกันได้นะแต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าเราต้องอัปเกรดอยู่ดีนะ อันนี้ก็สามารถช่วย ในระยะต้นๆได้นะ ก็จะประมาณนี้ไอ้พวกลัทธิมันก็จะเดินมาแบบ ติดมันติดข่อยเขาบ่ได้อะไรประมาณนี้นะแล้วก็เราทำการนี่ที่นี่ขาดไม่ได้เลยนี่เราเดี๋ยวนะเหล็ก10เหล็ก10น่าจะตอนนี้5 5 5โอ้ยพอนี่แล้วก็ทำฟาร์มด้วยนี่ฟาร์มนี่น่าทำที่สุดเลยเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่เราเอาไว้ทำอาหารนั่นเองนะช่วงแรกๆอ่ะอาหารจะหาค่อนข้างที่จะ ยากอยู่นะแต่ว่าถ้าเล่นหลายๆคนอ่ะมันสามารถแบ่งหน้าที่กันได้นะทุกคนนะแบบว่าคนนี้ไปหาอาหารคนนึงไปตัดไม้แล้วก็คนนึงเป็นฟาร์มเหล็กยังไงก็ได้นะแต่ว่าเล่นคนเดียวก็ต้อง นั่นแหละนะต้องทำทุกอย่างเองหมดเลยนี่ทุกคนคืนนี้ก็คือคืนที่4นะจะมีพวกลัทธิมานะแล้วก็แค่กระโดดมาในนี้นี่กระโดดมาในนี้แล้วเราก็รอมันมาอย่างเดียวเรามาดูเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ใช้แค่เหล็ก2 3 4 6 6 8 8 อันแต่ว่ามันสามารถช่วยเรากันได้สำหรับคนที่ตีไม่เก่งนะอย่างเช่นแบบมอนมาอย่างเงี้ยเราแบบชอบฟาดวืดอย่างเงี้ย แล้วโดนลุมสกอตงอกตายอะไรอย่างเงี้ยนี่เอาสูตรนี้ไปทำได้นะเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็รอไอ้พวกนั้นมาไหนอยู่ไหนวะ เวียนหัวเอาไม่ใช่ กลุ่มลึกลับกำลังมองหน้ามองมุ่งหน้ามองหน้าเลยไปที่แคมป์ของคุณนี่เห็นไหมนี่คือมันที่สี่มันไม่ค่อยโหดหรอกมันจะมีพวกแค่ มันใช้อาวุธตีใกล้พวกขวานกากๆเหมือนที่เราถือนี่แหละ แต่ว่าพวกที่มัน กวางมาแต่ไอ้พวกที่เกิดว่ามันวันไกลๆใช่ไหมมันจะพวกมีพวกผาหน้าไม้มีลูกตุ้มมีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยอันนี้มันยังโง่อยู่เนี่ยเห็นไหม พวกนี้มันยังเป็นมอนโง่อยู่ ไหนไหนคนไหนอีก คนไหนวะ ไหนเปรี้ยวๆอ่ะ เอาไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่ โอ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาใช้บริการเราแล้วเนี่ยแล้วก็เคกประกอบเลยนี่ ซึมซึมซึบซึบซึบแบบเนี้ย น่าแค่นี้ก็ easy แล้วทุกคน แล้วตอนนี้เราก็ได้หม้อหุงข้าวแล้ว เลยวะโอ้ทำไมลิ้นมากันนี่ไงมาแล้ว แล้วเราก็ทำการเอานี้มาวางไว้ตรงไหนก็วางไปเถอะ วางมาเท่านี้ก็แล้วกัน แล้วเราก็เอาเนี้ยนี่น่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วก็มาใส่ซะ เพื่อ มันจะได้ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติยังไงล่ะ กิน นี่วางไปเลย แต่ว่าพูดถึงว่าฉันก็อยากได้ขวานเหมือนกันเนี่ย โอ้โหขึ้นมาเลยโอ้โหเดี๋ยวได้รับแล้วเราไปหา หนังหมาป่าให้คุณพี่คนนี้ดีกว่านี่การสำรวจก็คือว่าเราจะสำรวจแบบให้มันสุดแมปเลยนะทุกคนนะไปสำรวจสุดแมปแล้วเราก็ได้อะไรมาก็กลับมาอย่างนั้นแต่ว่าห้ามตุเย่ก็พอนี่แล้วก็ได้หนังหมาป่าไปแล้วเรากลับไปแลกกับพี่คนนั้นดีกว่านี่เห็นไหมพอเรามาเลือกเราก็เลือกขวานดีไปเราก็จะได้ขวานดีๆใช้แล้วขวานกากๆทิ้งไป5 4 3 2 1นี่ทุกคนเราแบบว่าเราเพิ่งรู้เลยว่าไอ้พวกนี้มันมาอยู่ตามข้างๆบ้านเราเห็นไหมบ้านเราตรงนี้เลยมันอยู่ตรงนี้เพราะนั้น มันต้องโดนเรามา ตืม อย่ามาเปรี้ยวกับฉัน ไหนมีใครอยู่ไหม มาเขาออกนะถือหอกมา โอ้ยโอ้ยชนหินชนหินโอ้ย มา ยิงไกล นี่เห็นไหมมันยิง เอ้ยเอ้าหลบเหมือนกัน แล้วในนี้ก็โอ้โหนี่อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากอุ้ย อุ้ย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 มาจอบลอยได้ไงจอบลอยได้ไงไม่ดีเลยไม่ดีเลยเอาเปิดทางนี้ ดูซิว่าเราจะได้อะไรนะ โอ้โห ไม่คุ้มค่ากับการเจ็บตัวเลยสักนิดแล้วทุกคนมันเป็นวันคืนที่8แล้วนะก็คือว่าพวกลัทธิมันจะมีพวกที่มันจะเป็นธนูไม่ใช่ธนูดิ หน้าไม้เข้ามานะนี่คราวนี้เราต้องใช้แบบสเก็บเทพและสเต็ปเทพสเก็บอะไรวะทำไมพูดผิดบ่อยจังเลย ละ เราจะต้องเก็บตัวที่เป็นธนูก่อนนะทุกคนนะ แล้วเรียกธนูเลยแล้วกันเรียกง่ายดี แล้วดูนะมันจะนี่เห็นไหม โอ้โหง้างถึงกับง้างรอเลยทีเดียว โดนแหนเขาบอกว่าแกโดนแหนมาเด้มาเด้ อยู่ไหนอยู่ไหน จะกวางมาละ คนนี้ไม่อยู่ดิเอาคนนี้ก่อนเลยโอ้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 ย โอ้ย โอ้ยหิวก็หิวเดี๋ยวกินก่อนกินข้าวก่อน หิวผิดจังหวะจริง ยิง โอ้ยโอ้ยตก นี่น้องนั้นก็เข้าไปตีเหมือนเดิม ตีตรงนี้เหมือนเดิมตึกตึกนี่เห็นไหมตีฟรีอีสปอร์ต โอ้โหเป็นไงเป็นไงใช้ได้ ดูดิว่าฉันได้อะไรมาทุกคนนี่ขวานเทพขวานเทพนี่วิ่งโชว์เลยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วโอ้ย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 โอ้โหวิ่งมาดงอะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้วก็ของอีก14ชิ้นพร้อมกับกระเป๋าฟูแบบเต็มพิกัดโอ้โหสบายละสบายละเรา วิ่งไปเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หมามันมีคนตามมา จ้าไหมล่ะไม่โดนไม่ถึงเอ้ยแย่แล้ว โอ้ยวิ่งวิ่ง โอ้ยวิ่ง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  วิ่งอย่างเดียว โอ้ยมันวิ่งช้าเอ้ยมันวิ่งช้าอยู่แล้ว มาแล้วเอาละ มาถึงแล้วนะจ๊ะแล้วก็ของที่เรามีอยู่แล้วมาดูดิ โอ้โหนี่ฉันเก็บมาเต็มพิกัดเลยได้อะไรบ้างโอ้โห ถังน้ำมัน เอาเลยใส่ นี่โอ้โหนี่โอ้โหมีถ่านอีก เยอะเกินไปเปล่านี่ข้อดีของที่เรามีแครอทใช่ไหมทุกคนนี่มีไม่ว่าจะเป็นแครอทหรือข้าวโพดเราก็เก็บเข้าถุงแล้วเราก็เอามาใส่ในนี้เลยในกรณีที่เราไม่มีเวลาไปฟาร์มใช่ไหมนี่แล้วก็ใส่ในนี้เลยแล้วในนี้มันก็จะออกนี่ เห็นไหม มันก็จะเป็นเชื้อเพลิงให้เราเองโดยที่เราไม่ต้องออกไปเสี่ยงภัยข้างนอกเลยนะทุกคนนะโอ้แล้วก็กินไป ตอนนี้เราจะทำการทำรั้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเริ่มทำมาได้สักพักแล้วนะเห็นไหมนี่อันนี้คือฟาร์มต้นไม้อันนี้คือประตูทางเข้าแล้วในกระรั้วก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวครั้งหนึ่งตอนที่มันเสร็จกันเลยดีกว่านะครับแล้วทุกคนตอนนี้ก็ทำการสร้างรั้วเสร็จแล้วนะครับผมนะเห็นไหมนี่นะก็จะคือเป็นนี่ก็เป็นโซนทำอาหารนะครับผมนะนี่เป็นฟาร์มแล้วก็จะไปล้อมรั้วไปตรงนี้ตรงนี้เป็นฟาร์มไม้แล้วก็ที่เก็บไม้นะครับผมนะอันนี้มีรังกระสุนด้วยแล้วก็มีนี่นะครับนี่คือจำนวนโอ้โหที่เราไปฟาร์มมานะบอกเลยว่าอยู่คนเดียวได้ยาวๆเลยนะครับผมนะเอาแล้วน้องหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ปิดหมดเลยใช่ไหมอันนี้พี่เอาไว้แบบเร่งด่วนไงเวลาสมมติว่าพี่โดนกวางไล่สมมติ โดน มาแล้วเฮ้ยกลับมาถึงบ้านแล้วเว้ยกลับมาถึงบ้านแล้วนี่เราก็สามารถกระโดดขึ้นได้อย่างนี้ไงล่ะแต่เดี๋ยวในอนาคตนะจะทำเป็นซองอาจจะเป็นซองแบบไว้กับดักก็ได้นะเผื่อมันมาแล้วก็เอาใส่กับดักไว้นะเดี๋ยวเราต้องฟาร์มกับดักก่อนนะทุกคนนะแล้วทุกคนตอนนี้ก็เช้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็ฟูไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไปหาเจ้าเด็กไดโนเสาร์กันเลยดีกว่านะคนแรกหายไปอีก463 เมตร เราจะไปช่วยเขาได้เนี่ยเห็นไหมโอ้โหบอกเลยว่าอาวุธครบมือ เนี่ยฉันไปช่วยเด็กก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ฉันเหงาๆแล้วนั่นน่าจะอันนี้ข้อมูลอะไรเนี่ย โอ้โห มีคนกำลังจะมาหาคุณ นี่นะครับคือประโยชน์ของการเล่นปืนนะครับเดี๋ยวโอ้จะโชว์ซะหน่อยยิงวืดเฉย นี่ครับโอ้โหยิงไกลๆได้ครับน้องไม่ต้องเข้าไปใกล้ครับ เห็นไหมถ้ายิงโดนหัวคือนัดเดียวร่วงอะ โอ้ยหิมะ หิมะร่วงพายุหิมะเริ่มเนี่ยแต่ว่าอัปเดตมาใหม่คือพายุหิมะแบบมันถ้าไปบางวันแบบ วันไกลๆอ่ะคือมันเข้าบ่อยๆอ่ะ มันบ่อยมากเลยอ่ะ แทบจะไปไหนไม่ได้เลย จริง อ่ะเปิดไป สวัสดีน้องพี่มาช่วยแล้วออกมาออกมา เดี๋ยวนะขอฟาร์มก่อนนะน้องนะ <laughs> พี่ไม่ได้เห็นของดีกว่าน้องนะแต่ว่าพี่ขอฟาร์มก่อน เพชร โอ้โหได้70เพชรละซื้อเลยได้น่าจะซื้อตัวละครใหม่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเริ่มเล่นแนะนำเลยเกมนี้นะ camper ตัวแรกอยู่นานๆเลยครับผมว่ามันกินอาหารมันเหนื่อยช้าแล้วก็มันมีของที่ ติดมาค่อนข้างที่จะ พร้อมเลยนะทุกคนนะอ่ะเด็กถึงแล้วนะของนายถึงแล้วโอ้ขอบคุณมากครับที่ช่วยผม ไม่เป็นไรน้องคนไทยต้องช่วยกันอ่ะละเดี๋ยวนี้ก็คือจะเป็นเวลาเราจะฟาร์มไม้ใช่ไหมเราก็แค่ฟันชึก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 ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ไงรวดเร็วจัดๆไปเลยเดี๋ยวมาดูน้องคนที่สองที่ว่าพี่ช่วยได้หรือยังพี่ยังน้อง หัวปลาหมึกอีก800 เมตรโอ้แต่ว่าพี่ช่วยไม่ได้นะน้องเพราะว่าวันนี้พายุหิมะขึ้นเข้าแล้วก็มีโอ้โหอีก50 กว่าวิเท่านั้นมันก็จะมืดแล้วพี่ขอเก็บแครอทก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปช่วยแล้วกันนะเดี๋ยวคืนนี้พี่ขอทำกับข้าวปาร์ตี้ฉลองแคมป์ใหม่ก่อนละทุกคนนะ แล้วทุกคน คืนนี้จะเป็นคืนแรกที่เราจะได้เจิมแคมป์ใหม่ของเรานะว่าพวกนั้นมันเข้ามาได้หรือเปล่าแต่ว่าเราต้องหาตัวที่มันโจมตีไกลก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกับพวกที่มันโจมตีใกล้เราต้องหาพวก มันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันเข้ามาได้มันเข้ามาได้ใช่เพราะเราไม่มีกับดักไงล่ะ นี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่ไปยัง ยิงจ้ออย่าโดดอย่าโดด ปีนขึ้นมาเลย นี่แล้วเราก็ลากมาเหมือนเดิมครับลากมาตรงนี้ มาหาฉันมาฉัน baby come on baby นี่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 ก็ยังติดเหมือนเดิมครับน่ะบางคนโง่ติดตรงนี้ด้วยก็มี ฟาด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 ไป เห็นไหมได้ผลเห็นไหมนี่อันนี้ก็สมมติว่ามันเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้ามาตรงโน้นเฮ้ยแต่ว่ามันยังไม่หมดแฮะ มันยังไม่ drop สร้อย น้องไส้อยู่ไหนโอ้ยนี่ ตีตีอุ้ยอุ้ยนี่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย คือถ้าเกิดว่าใครบวกไม่เก่งนะครับผมก็จะหัวร้อนนิดหนึ่งพี่ก็ไม่ชอบบวกเหมือนกันเพราะว่ามันไม่รู้จะไปบวกซึ่งหน้าทำไมทั้งที่เรามีสติปัญญามากกว่า AI พวกโง่พวกนี้นะทุกคนนะ แล้วเราก็เอาไปฌาปนกิจให้เขาด้วยนะเพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีที่เขามาตายในแคมป์ของเรานะ <laughs> ไม่น่าเลยไม่น่าอายุสั้นเลยพนมโอ้ตอนแรกฉันว่าฉันจะทำการเลี้ยงปาร์ตี้ซะหน่อยแต่ว่าฉันไม่ได้เลี้ยงแล้วแหละ นี่อ่ะเก็บสตูก่อนแล้วกันเก็บ มันเยอะไหมกินคนเดียวในพุงกลางได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราก่อนออกจะไปช่วยน้องคนนั้น บูทซะหน่อยไปเลยครับมุ่งหน้าไปช่วยน้องกันเถอะดูเหมือนว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงถ้ำของน้องนะฮะแต่ว่าเราตอนนี้เราตึงมือมากเพราะว่ามันมีหมาป่าไล่ซอยจู้เราอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องฉีกออกนะทุกคนนะฉีกออก แล้วมีหมีด้วยเฮ้ยจะเพิ่งหิวของดิพี่ใช่ใช่แล้วก็ยิง เสียวหมีเอ้ย อันนี้ก็ ยิงทางไกล ยิงทางไกล จุ๊บไปจุ๊บแก้ม เอาฟ้าวูไปจุ๊บแก้มเพื่อนเฉย ยิงอ่ะ อีกนัดนึง เอา พี่ไม่ได้ยิงเองพี่ยิงหมาคนละตัวเว้ย มาอีก อีกตัวสุดท้ายเหงาเหรอเหงาไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ขอนะครับ ขอนะเจ๊ ไปแล้วพี่มาช่วยแล้วน้องพี่มาช่วยแล้วกลับบ้านได้ไหนนี่มีกล่องไหม ทำไมพี่ไม่ช่วยผมเลยเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ขอเปิดกล่องก่อนใจเย็นๆสิเป็นเด็กเป็นเล็กนะ มีน้ำมัน ไปกลับบ้านกัน พ่อแม่คงคิดถึงแย่แล้วแต่พ่อแม่ของหนูเป็นใครยังไม่รู้เลยพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาละเดี๋ยวโอ้ยกลางคืนกำลังมาไปเดี๋ยวเราวิ่งกลับกันดีกว่าอีกตั้ง800 เมตรคนอะไรวิ่งวันเดียว800 เมตรได้โดยที่ไม่พักเหนื่อยเลย ไป let's go baby come on เอาละมาถึงแล้วโอ้ยโอ้ยอย่า เอ้ยมันไม่จ้าทำไมมันไม่จ้า อย่านะอย่านะเฮ้ยนี่ก็คือประโยชน์ของที่เราเว้นที่ว่างไว้นะนี่ถ้าเกิดว่าเรามาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมมาตรงนี้ปุ๊บ สว่างจ้าเลยนะแล้วเราก็ทำการเอาน้องไปบดคู่กับต้นไม้ ไอ้หนู เย่เฮ้ยเธอเพื่อนพี่ฉันไปช่วยแล้ว พี่ฉันไปช่วยด้วยล่ะ พี่ฉันก็ไปช่วยเหมือนกันแต่ว่าพี่เปิดกล่องก่อนเธอใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่พี่เปิดกล่องก่อนน้องแล้วเพราะว่า นี่แหละพี่หิวของยิ้มสู่เช้าวันใหม่เรามาดูกันซิว่าน้องปลาหมึกคนนี้เขาอยู่ที่ไหน885 เมตรโอเคเดี๋ยวพี่จะไปช่วยน้องเองโหช่วย4คนติดเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าไอ้น้องคนนี้น่าจะโหด คนคุ้มกันน้องน่าจะโหดมากๆเลย ไปเราไปดูกันสิอุ้ย มองไปทางอื่นนะไม่ต้องมามองมาทางนี้ฉันไม่อยากรู้จักใครทั้งสิ้น ไปฉันไป มีมนุษย์ต่างดาวด้วย โอ้เดี๋ยวฉันกลับมาฟาร์มแล้วกัน ฉันไปช่วยน้องก่อน แต่ไม่ได้แต่ในใจก็หิวของ มาทั้งทีแล้วก็ต้องฟาร์มดิวะโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยกล่องทองด้วยเฮ้ยกล่องทอง อยากได้กล่องทอง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันกุดมันกัดฉัน โอ้ยโอ้ยไม่ได้แฮะทุกคน มันไม่ได้นี่เพราะว่าคนคุ้มกันน้องเป็นหมี เห็นหมีโอ้ไม่ หมาก็เยอะ หมาเยอะเกิน โอ้ย1 นาทีเดี๋ยวนะพี่ขออุ้ยอุ้ยตรงนั้นมีกรอบกระสุนแฮะกรอบกระสุนอะไรวะโกดังกระสุน พี่ขอไปฟาร์มก่อนนะพี่หิว เผื่อพี่จะได้อาวุธไปช่วยน้องไงล่ะนี่ไงอุ้ยของเยอะเขินนะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว พี่ผมอยู่ทางโน้นใจเย็นๆใจเย็นๆนะพี่ไปช่วยแล้วเนี่ย พี่เดินไปก็ถึงนะเนี่ยทุกคน ไปพี่ไปช่วยแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ต้องดูก่อนนะว่า ผู้คุ้มกันน้องคือตัวไหนพี่ว่ามันเป็นหมี แล้วพี่ยังไม่เห็นเลยไม่เห็นหมี อย่าอ๋อฝั่งทางโน้นฝั่งทางโน้นก็มีหมาโอ้ฝั่งทางนี้ก็มีหมา คุ้มค่าไหมเนี่ย น้องคุ้มค่าไหมพี่ขอยิง เปียงโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง run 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 เปียงเปียงหมีบอหมีจะมาสู้ลูกปืนได้จังไดบออยู่ไหนหมีอ๋อนี่ขึ้นมาตรงนี้ ใช้ step นี้เลยแล้วกัน step คนขี้ค้านนี่เป็นไง อ๋อยิงไม่โดน ไม่ต้องยุ่งไอ้น้องนี่ มายุ่งทำไมเรื่องของผู้เด็กผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้เด็กป้าพี่มาช่วยแล้ว โอ้พี่กอกล่องก่อน <laughs> น้องว่าพี่ช่วยผมก่อนกลางคืนกำลังจะมาแย่แล้ว ไฟฉายทรงพลังไฟฉายทรงพลังชงพลังเลยนี่แหละอันนี้สู้ได้อันนี้เราจะสู้กับเจ้ากวางได้แบบว่าไร้เทียมทานจริงหรือเปล่าต้องรอดู นี่ ไป อุ้ย มาแล้ว เฮ้ยอย่า อย่า อย่ามันช่างจ้าซะเหลือเกินนั่นแหละสงสัยหลอดฟีนอนซีนอน วิ่งไปโอ้ย โอ้โหแล้วเราต้องมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไม่ไกลนะไงเห็นแล้วนะไง พี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยเองแล้วลงไปโอ้โห ขอบคุณมากครับพี่แต่พี่ยังห่วงของได้ไหมไม่ได้เนาะพี่ต้องขับเคลื่อนด้วยของเท่านั้น เข้าใจไหม เข้าใจไหมเป็นเด็กไม่รู้จักของดีหรอกพี่เนี่ยรู้จักของดี เพราะฉะนั้นเลยจะเถียงอาราชาของวันที่21ไม่ใช่มันยังไม่คูณแป๊บหนึ่งรอมันคูณแป๊บหนึ่ง22 22คูณเป็น เป็นคืน4เป็นคืนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้บอกเลยว่า99วันเราจะจบแต่เพียงโอ้โหพายุหิมะว่ะทุกคน ทุกคนพายุหิมะว่ะ เราจะไปช่วยน้องไงเดี๋ยวเราขอดูน้องก่อนแล้วกันน้องโคอาล่า น้องโคอาล่า กิโลนึงเลยเหรอ อ๋อไปกิโลนึงก็ไป พายุหิมะเหมือนจะให้น้องรอดนะ เพราะว่าถ้าเป็นพายุหิมะนี่หิมะอะไร คือเราไม่สามารถออกไปได้ไงเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปคราฟพวก พวกไม้อะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเพราะว่าเราไม่ได้คราฟอันนั้นไงเพราะว่าเราไม่ได้คราฟพวกป้องกันความหนาวให้ทุกคนเราเลยไม่สามารถที่จะไป ฝ่าพายุหิมะได้นะเพราะว่าเราจะมองเท่งได้เพราะว่าตอนอัปเดตแรกๆเลยฉันห้าวไงฉันก็เลยไปเองมันก็ปรากฏว่าวูบสิจ๊ะวูบเลยเก็บก่อนโอ้ยอันนี้ไม่เก็บ ไม่จำเป็นอันนี้จำเป็นมากเพราะว่าเราจะไปบวก โอ้โหดงหมีด้วย ไปเยี่ยง แล้วก็ยิงแล้วก็ถอยทุกคน ไปเยี่ยงอุ้ยตัวอะไรสะกิด หมาก็สะกิดโอ้โหทุกคนวูบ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  วูบได้ง่ายๆเลยนั่นน่ะเดี๋ยวเราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนเราวิ่งเก็บของก่อนเอาวิ่งยังจะวิ่งเก็บของอีก วิ่งก่อน โอ้โห ทุกคน คือมันยากนะเนี่ยมันไปแล้ว โอ้โห ยากเลย ยากเลยเนี่ยเจอหมีอ่ะ หมีปอกคอดำโอ้โหวืดวืดอีกแล้วไปวิ่งมาโอ๊ยตาย อ๋อยิงไม่โดน ยิงเล็งหัวดีๆ เกี่ยวไหมเนี่ย เกี่ยว ตก โอ้โหโอ้โหวิ่งเลยวิ่งวิ่ง วิ่งเก็บของหิวด้วยหิวของหิวแล้วก็จุกหนีเราไป ได้ยินเสียงแก๊บเราต้องมาพักในนี้ก่อนทุกคนเราจะพักในนี้ก่อนหนึ่งคืนแล้วหนึ่งคืนเท่านั้นโอ้โห ไม่ได้เราวิ่งกลับไม่ทันนะเราต้องช่วยน้องคนนี้ให้ได้แล้วก็มีกล่องทองด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้เราจะรอดได้หรือเปล่า โอ้โหอัญมณีมาทำอะไร ไปเดี๋ยวเราก็ตัดตอดกันไปก่อน เหนือออกไป อุ้ยไม่ได้ คืนนี้เราจะถูกโจมตีเราต้องกลับบ้านเท่านั้น ต้องกลับบ้านเท่านั้นไม่ได้ ดูบ้านไกลไหมโอ้ไกลไกลอีก9 วิโอ้โหเดี๋ยวพี่มาช่วยใหม่นะน้องนะเดี๋ยวพี่ขอไปปกป้องบ้านก่อน ไปเดินไปแล้ว โอ้โห แย่ละแย่ละ เรายังไม่ได้พลิกด้วยนะเนี่ยถ้าได้พลิกอ่ะมันจะทำให้เราวิ่งเร็วมากๆแต่อันนี้เรายังไม่ได้พลิกแต่เราก็วิ่งไปแล้วนะถึงแล้วถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วถึงแล้ว พวกเก็บขนนกด้วย อย่า ถึงบ้านแล้ว ข้ามเลยแล้วกัน ข้ามนี้ด้วย น้องกลัวไหมพี่ก็กลัวเหมือนกันไม่หนูไม่กลัวเอา ไปไป เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคืนนี้เนี่ยมันจะมาโหดมาหลายแค่ไหนนะคุณนะ มา อุ้ยอุ้ยยิงเจ็บ อุ้ยเจ็บ ยิงเจ็บปวดรวดร้าว โอ้ยบังโอ้ยมันเข้ามาได้ไอ้นี่มันเข้ามาได้เชิญเชิญตรงนี้ เชิญเชิญเข้ามา เข้ามา โอ้ยโอ้ยเชิญเข้ามา โอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผ้าพันแผลผ้าพันแผลก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบไปข้างนอกก่อน โอ้โห โอ้โหปืนอยู่ไหน เราหลบข้างนอกก่อน ปีนไม่ได้สิปีนไม่ได้สิน้องพี่ไม่ได้ออกแบบมาให้ปีนพี่ไม่ได้ออกแบบมาให้ปีน ยิงฟรี อันนี้ล่อมานี่ดีกว่ามา ตามมานี่ตามมานี่ ตามมานี่เข้ามา เข้ามาดิ มาฟันชงเช้งเร็ว ไป ไป โอ้ย โอ้ย ผ่านมาได้อย่างฉิวเฉียดถึงจะไม่ easy ก็ตามนะทุกคนเฮ้อ ถึงกับสะบักสะบอมกันเลยทีเดียว วันที่26ไม่ใช่ละไม่น่า26ละ คูณ4 29โอ้โหเฮ้ยเราจะต้องจบก่อน99วันไปเราไปช่วยน้องคนนั้นกันดีกว่าไป โอ๊ยว่าเราหิว ไปกินไปน้ำทางนี่แหละตามทางโอ้นี่มีพริก ทำไมมันเราไม่เห็นพริกวะวันนั้นอะ ไปนี่พริกมันทำให้เราวิ่งเร็วเพราะมันเผ็ดยังไงล่ะ ไป แวะเก็บโลหะที่ไปทำเป็นอาวุธ อยู่ไหนหมีตัววันก่อนวันนั้นอยู่ไหนเฮ้ยใครห้าวออกมาหาพี่ดิน้อง ไม่ว่าถ้ามาเยอะก็กลัวเหมือนกัน เดี๋ยวต้องอย่ามาเยอะดิมาทีละตัวพอ อยู่ไหน หมีนี่ไง โซเดียมคอมอยู่นี่เหรอ ติด อีกนัดนึงอีกนัดนึง โอ้พายุหิมะเริ่ม แย่แล้ว แย่แล้ว ยิง โอ้โห โอ้โห ตึงอีกนัดอีกนัดนึง อีกนัดหนึ่ง ดูดิเหลือโอ้โหเหลือเยอะจังวะ โอ้เหลือเยอะจัง เรียบร้อย เรียบร้อยไม่น่าห้าวเลยไม่น่าห้าวเลยอ่ะแล้วทุกคนเกมนี้แล้วก็น่าเสียดายมากเลยที่เราไม่สามารถผ่านไปได้แล้วก็ไม่สามารถช่วยเด็กคนสุดท้ายได้นะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าน้องๆอยากให้พี่มาแก้ตัวก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยว่าพี่กลับมาแก้ตัวด้วยนะครับผมนะแล้วอาจคลิปหน้าจะเป็นสถิติที่เราสามารถทำได้ยาวนานที่สุดก็เป็นไปได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณที่ติดตามด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
ตื่นมาเช้าจะเปิดดูเลย Area 2112พาไปสนุกเอ้ยมีความฮากับคู่หูคู่ใจลุยโลกเกมไปไม่มี